แน่นอนว่าสถานการณ์ทั้งหมดนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่ชีวิตคุณทักษิณได้รับการติดปีกผ่านการตั้งรัฐบาลข้ามขั้วถือเป็นหลักประกันในการที่จะดำรงสถานะของตัวเองแล้วต้องแสดงพลังให้ฝั่งอนุรักษ์นิยมเห็นว่าตัวเองนั้นยังทำงานตอบโจทย์ได้นะคะรวมทั้งแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นในกองทัพโดยเฉพาะกองทัพบกนะคะที่ในเวลานี้นะคะก็มีเหตุการณ์ปรากฏการณ์ระหว่างเตรียมทหารแต่ละรุ่นที่เกิดขึ้นมาในขณะนี้รวมทั้งเหตุการณ์ระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างฝั่งการเมืองและกองทัพนะคะในการทำพรบกระทรวงกลาโหมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะและเหตุการณ์ในพรรครวมไทยสร้างชาติถือว่าเป็นบริบทการเมืองที่สำคัญอย่างยิ่งทั้งหมดนี้เป็นภาพที่สะท้อนว่าลุงบางคนยังคงไม่ไปไหนค่ะ กลับมารายการคุยฟ้าผ่าสัปดาห์นี้นะคะเราจะมาพูดถึงสถานการณ์ทางการเมืองในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาและฉากทัศน์การเมืองในปีหน้ากันค่ะแน่นอนว่าสถานการณ์ในเวลานี้เรียกว่าคุณทักษิณกลับมามี power อย่างมากและลงพื้นที่อย่างไม่ขาดสายโดยเฉพาะสนามเลือกตั้งนายกอบจ.จังหวัดต่างๆที่คุณทักษิณก็ได้ปลุกพลังในแต่ละพื้นที่เพื่อทวงคืนพื้นที่ของพรรคเพื่อไทยกลับคืนมาแต่ในเวลานี้นะคะอย่างที่เรารู้กันว่าคุณทักษิณก็เสมือนเป็นตัวละครใหม่ของฝั่งอนุรักษ์นิยมที่ถูกใช้งานในเวลานี้พรรคเพื่อไทยถูกมองเป็นพรรค Neo Conservative ที่เป็นกันชนระหว่างขั้วอนุรักษ์นิยมและขั้วเสรีนิยมในทางการเมืองชะตากรรมของคุณทักษิณในเวลานี้นะคะเรียกว่าชีวิตติดปีกค่ะภายหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญนะคะไม่รับคำร้องการล้มล้างการปกครองที่ยื่นร้องโดยคุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษรค่ะซึ่งคำร้องของคุณธีรยุทธ์นะคะมีอยู่6ประเด็นด้วยกันนะคะประเด็นแรกก็คือการพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น14ค่ะพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลระหว่างไทยกัมพูชาการสมคบคิดเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญการเปิดบ้านจันทร์สองล่าภายหลังจากคุณเศรษฐาหลุดจากตำแหน่งนายกการสั่งให้พรรคเพื่อไทยนั้นขับพรรคพลังประชารัฐออกจากพรรคร่วมรัฐบาลและประเด็นสุดท้ายคือการให้พรรคเพื่อไทยนำวิสัยทัศน์ของคุณทักษิณนั้นไปเป็นนโยบายของพรรคอันนี้ทั้งหมดนี้ทางศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่รับคำร้องค่ะเรียกได้ว่าก็หลุดไปเปราะหนึ่งนะคะสำหรับคุณทักษิณแต่ในขณะนี้นะคะก็มีอยู่3บ่วงนะคะที่พันคุณทักษิณเอาไว้อยู่นั่นก็คือกรณีที่กกต.อยู่ในระหว่างการพิจารณาในคำร้องเรื่องการยุบพรรคค่ะซึ่งในขั้นตอนตอนนี้นะคะกกต.ก็จะมีการเชิญหัวหน้าพรรคเพื่อไทยหรือพรรคเพื่อไทยจะส่งตัวแทนไปชี้แจงข้อกล่าวหาคำร้องยุบพรรคค่ะนอกจากนี้ยังมีกรณีประเด็นการพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น14ค่ะโดยปปช.นะคะก็มีการตั้งองค์คณะไต่สวนข้าราชการนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐทั้งหมด12คนนะคะโดยเป็นข้าราชการและเจ้าหน้าที่รัฐที่อยู่ที่กรมราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจค่ะว่าทั้งหมดนี้เป็นการเอื้อให้คุณทักษิณพักรักษาตัวนอกเรือนจำอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ180วันหรือไม่และประเด็นสุดท้ายนะคะคุณทักษิณยังมีคดี112อยู่ด้วยนั่นเองค่ะซึ่งศาลนะคะก็มีกำหนดนัดสืบพยานโจทก์ครั้งแรกนะคะในวันที่1กรกฎาคมปี 2568 ค่ะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของคดีความต่างๆที่เกี่ยวโยงกับพรรคเพื่อไทยและคุณทักษิณค่ะในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะมีการพูดถึงประเด็นรัฐประหารเกิดขึ้นมานะคะอันเนื่องมาจากกรณีร่างพรบกระทรวงกลาโหมที่มีอยู่ 3 ฉบับในขณะนี้โดยจะเป็นร่างของรัฐบาลร่างของพรรคเพื่อไทยและร่างของพรรคประชาชนค่ะหลังจากเกิดประเด็นในส่วนของร่างพรรคเพื่อไทยค่ะโดยเฉพาะประเด็นการสกัดการปฏิวัติรัฐประหารนะคะรวมทั้งกรณีที่มีการจัดระบบระเบียบหรือผ่าตัดบอร์ดเจ็ดเสือกลาโหมที่แต่งตั้งนายทหารชั้นนายพลและสภากลาโหมที่ใช้ในการพิจารณาและอนุมัติเรื่องต่างๆค่ะในส่วนตรงนี้เองนะคะก็มีการพูดถึงประเด็นนี้ขึ้นมาทำให้คุณทักษิณก็ถูกถามถึงอนาคตทางการเมืองของคุณแพทองธารชินวัตรนะคะว่าจะเกิดรัฐประหารอีกหรือไม่ในอนาคตค่ะซึ่งคุณทักษิณนะคะก็มองว่าการรัฐประหารเชื่อว่าไม่น่าจะมีอีกแล้วค่ะเพราะกองทัพก็มีบทเรียนในอดีตมาแล้วนะคะอีกทั้งมองว่าการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลนะคะมีวิธีการอื่นๆที่สามารถทำได้ด้วยนั่นเองค่ะสำหรับปรากฏการณ์ที่ทำให้คุณทักษิณมีความมั่นใจหรือมีชีวิตที่ติดปีกนะคะก็เป็นผลต่อเนื่องมาจากวันที่ 22 สิงหาคมปี 2566 ค่ะหลังจากที่คุณทักษิณได้กลับประเทศไทยโดยแลกกับการตั้งรัฐบาลข้ามขั้วซึ่งในขณะนั้นก็มีคุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะเรื่อยมาถึงปัจจุบันนี้นะคะก็มีคุณแพทองธารนะคะเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างที่เราบอกกันนะคะว่าพรรคเพื่อไทยในเวลานี้เป็นเสมือนกันชนของขั้วอนุรักษ์นิยมและขั้วเสรีนิยมทำให้พรรคเพื่อไทยยังถูกใช้งานในฝั่งขั้วอนุรักษ์นิยมต่อไปค่ะแน่นอนว่าจุดเองก็เป็นหลักประกันที่ว่าคุณทักษิณก็สามารถที่จะมีชีวิตที่สยายปีกได้แต่คุณทักษิณก็ต้องแสดงฝีมือให้เห็นว่าคุณทักษิณยังมีพลังและยังมีฝีมือที่สามารถทำงานให้กับขั้วอนุรักษ์นิยมได้อยู่ด้วยนั่นเองค่ะหากเราดูจากสถานการณ์รัฐบาลนะคะเราก็จะพบว่าพรรคร่วมรัฐบาลนั้นแม้จะมีการเห็นแย้งกันบ้างมีการขวางนโยบายต่างๆกันบ้างแต่โดยภาพรวมนั้นก็ยังพอเดินร่วมกันไปได้หากดูจากสถานการณ์และพรรคร่วมรัฐบาลในขณะนี้ก็เหมือนการเดิน3ขาค่ะที่เดินพร้อมกันบ้างเดินไม่พร้อมกันบ้างเกือบสะดุดบ้างแต่ยังคงลากกันเดินต่อไปค่ะแน่นอนว่าในขณะนี้เป้าก็ตกไปอยู่ที่พรรคภูมิใจไทยและพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะการเมืองในขณะนี้นะคะก็ยังไม่มีบริบทใดๆที่จะทำให้เกิดแรงต้านหรือว่าเกิดแรงกระเพื่อมทางการเมืองขึ้นมาค่ะซึ่งจุดนี้คุณทักษิณก็รู้ดีว่าสิ่งใดควรเบรกสิ่งใดควรเดินหน้าค่ะแนวร่วมบนท้องถนนในเวลานี้ที่เกิดขึ้นมาก็มีเพียงกลุ่มของพันธมิตรเดิมนำโดยคุณสนธิลิ้มทองกุลนะคะที่ขับเคลื่อนแนวทางต่างๆโดยขณะนี้ก็เป็นประเด็นเรื่อง MOU 44 และในอนาคตนะคะปี 2568 ก็จะมีการขยับไปประเด็นอื่นๆเพิ่มเติมตามที่คุณสนธิได้ให้สัมภาษณ์ในสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยนั่นเองค่ะแต่ความวุ่นวายนะคะที่อาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงใหญ่ทางการเมืองหรือเกิดเหตุการณ์อะไรในอนาคตนี้ก็อาจจะไม่ได้เกิดเพียงจากฝั่งการเมืองเพียงเท่านั้นค่ะอาจจะเกิดจากฝั่งภายในกองทัพที่มีความไม่ลงรอยเกิดขึ้นหรือผลพวงสิ่งที่เกิดขึ้นต่างๆในอดีตค่ะโดยเฉพาะภายหลังการปรับโครงสร้างชก.ทหารคอแดงที่เกิดขึ้นมาก็ทำให้เกิดอำนาจเชิงซ้อนในกองทัพบกเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นผบ.ทบ.ในเวลานี้ที่ไม่ได้ควบตำแหน่งผบ.ชก.ทมรอ904แล้ว ทำให้ตำแหน่งนี้ตกไปอยู่ที่แม่ทัพภาคที่ 1 แทนค่ะทำให้แม่ทัพภาคที่ 1 ก็มีอำนาจมากขึ้นในการดูแลในส่วนของทหารคอแดงที่เกิดขึ้นแต่ก็อย่าลืมนะคะว่าผบ.ทบ.นั้นยังคงคุมงบประมาณและยังคุมแผนงานภาพรวมของกองทัพบกอยู่นั่นเองค่ะแน่นอนว่าอำนาจเชิงซ้อนตรงนี้ก็ทำให้มีการมองฉากทัศน์ในกองทัพบกต่อไปในอนาคตค่ะเพราะว่ากองทัพบกเองก็ถือว่าเป็นขุมกำลังปฏิวัติที่ใหญ่ที่สุดจากในอดีตค่ะสถานการณ์ในเวลานี้นะคะเรียกได้ว่าแม่ทัพภาคที่ 1 เองแล้วก็ผบ.ทบ.คนปัจจุบันนะคะทั้งพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์และพลโทอมฤตบุญสุยาก็ถือว่าเป็นคนขั้วเดียวกันนะคะที่เติบโตมาจากการแต่งตั้งจัดโผโยกย้ายโดยบิ๊กต่อพลเอกเจริญชัยหินเทานั่นเองค่ะแต่ก็มีกระแสข่าวเกิดขึ้นนะคะว่าในอนาคตจะเกิดเหตุการณ์ใดที่กองทัพภาคที่ 1 หรือไม่นะคะโดยเฉพาะการจัดโผบัญชีโยกย้ายนายทหารชั้นนายพลในอนาคตที่พลเอกพนาจะมีอำนาจเต็มค่ะในส่วนของตำแหน่งแม่ทัพภาคที่1นะคะเรียกได้ว่าก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่เป็นเส้นทางที่จะเติบโตขึ้นเป็นผบ.ทบ.ในอนาคตค่ะซึ่งชื่อของบิ๊กใหญ่พลโทอมฤตบุญสุยาก็ถูกมองว่าจะเป็นผบ.ทบ.ในอนาคตต่อจากพลเอกพนาที่เกษียณปี 70 ส่วนพลโทอมฤตเกษียณปี 71 นั่นเองค่ะแน่นอนว่าจุดนี้ก็มีการมองนะคะว่าพลเอกพนาจะมีการฟีดตำแหน่งแม่ทัพภาคที่ 1 ให้บิ๊กใหญ่พลโทอมฤตนั่งต่อไปอีก1ปีหรือไม่ในอนาคตแน่นอนว่าหากไม่มีการเปลี่ยนตำแหน่งแม่ทัพภาคที่ 1 ในโผโยกย้ายปลายปีหน้านะคะก็จะทำให้เตรียมทหารรุ่น 28 ที่จ่อขึ้นแม่ทัพภาคที่ 1 ลายสะดุดนั่นเองค่ะซึ่งจุดนี้เองนะคะก็จะเกิดความได้เปรียบเสียเปรียบในบรรดารุ่นเตรียมทหาร 28 หลายคนที่รอขึ้นเป็นผบ.ทบ.ในอนาคตที่จะต้องผ่านตำแหน่งแม่ทัพภาคที่ 1 นั่นเองค่ะแน่นอนว่าสถานการณ์ตรงนี้เองนะคะก็ต้องจับตาดูว่าภายในกองทัพจะเกิดคลื่นใต้น้ำหรือไม่อย่างไรโดยเฉพาะกองทัพบกที่เรียกว่าสถานการณ์ดูเหมือนจะเรียบนิ่งแต่ก็รอเวลาปะทุหากมีการแต่งตั้งโยกย้ายในแต่ละครั้งค่ะสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพกับพรรคเพื่อไทยนะคะเรียกว่าในเวลานี้ก็เป็นลักษณะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าค่ะปรากฏการณ์ที่เห็นได้ชัดนะคะก็เป็นผลพวงจากการตั้งรัฐบาลข้ามขั้วนั่นเองค่ะโดยเฉพาะสิ่งที่เกิดขึ้นคือร่างพรบกระทรวงกลาโหมนะคะซึ่งจุดนี้เองเราก็จะเห็นได้ว่าเริ่มมีการต่อรองหรือมีการที่จะต้องมีการเจรจาเกิดขึ้นระหว่างขั้วการเมืองกับฝั่งกองทัพเกิดขึ้นมาค่ะนับจากรัฐบาลเศรษฐาทวีสินนะคะมาจนถึงรัฐบาลแพทองธารชินวัตรเราก็จะเห็นนะคะว่าคุณทักษิณเองก็พยายามที่จะต้องเอาคนของพรรคเพื่อไทยนั้นมาคุมกองทัพค่ะโดยการนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนับจากที่คุณสุทินคลังแสงนะคะถือเป็นพลเรือนคนแรกที่ไม่ได้เป็นนายกนะคะได้ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตามมาด้วยคุณภูมิธรรมเวชยชัยค่ะแต่สิ่งที่เพิ่มเติมมานั่นก็คือการตั้งบิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์นะคะที่เป็นโควต้ารัฐมนตรีคนนอกจากพรรครวมไทยสร้างชาติขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะในช่วง 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็น่าสนใจว่าคุณภูมิธรรมนะคะก็มีการมอบหมายงานให้พลเอกณัฐพลได้ทำงานมากขึ้นมีบทบาทมากขึ้นหนึ่งในนั้นคือการตรวจเยี่ยมและการสอบถามงานเหล่าทัพต่างๆค่ะอีกทั้งสิ่งหนึ่งที่บิ๊กเล็กต้องลงมาดูนั่นก็คือการพูดคุยกับเหล่าทัพเกี่ยวกับร่างพรบกระทรวงกลาโหมโดยหลังจากที่ฉบับของคุณสุทินนะคะทางพรรคเพื่อไทยก็จะปรับเป็นร่างหลักของรัฐบาลนะคะเพื่อประกบกับร่างฝั่งการเมืองคือร่างของพรรคเพื่อไทยที่คุณประยุทธ์สิริพานิชได้ถอนออกมาแล้วนะคะก็จะต้องรอดูว่าพรรคเพื่อไทยจะเสนอร่างใหม่กลับไป ในรูปแบบใดนะคะแล้วก็เอาไปประกบกับร่างของพรรคประชาชนที่เรียกว่ามีดีกรีความสุดโต่งร้อนแรงยิ่งกว่าร่างของพรรคเพื่อไทยและร่างที่คุณสุทินทำมาและกำลังจะกลายเป็นร่างของรัฐบาลในอนาคตค่ะทั้งหมดนี้นะคะโดยเฉพาะไฮไลท์หนึ่งที่มีการมองนั่นก็คือแนวทางการสกัดการปฏิวัตินะคะโดยการสั่งพักราชการหรือสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นายทหารที่มีความเคลื่อนไหวที่จะทำการยึดอำนาจบริหารราชการแผ่นดินหรือจะก่อกบฏเกิดขึ้นมานั่นเองค่ะซึ่งในส่วนนี้เองนะคะก็มีอดีตนายทหารติงมานะคะว่าไม่ควรจะเขียนลงไปในร่างพรบค่ะเพราะว่าในส่วนนี้เองก็มีกฎหมายอาญาและในรัฐธรรมนูญก็ระบุอยู่แล้วว่าหากมีการทำปฏิวัติรัฐประหารหรือคิดก่อการกบฏก็มีบทลงโทษอยู่แล้วนั่นเองค่ะแต่ประเด็นใหญ่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ค่ะประเด็นใหญ่ที่จะต้องมีการอาศัยการพบกันครึ่งทางเนี่ยก็จะอยู่ที่ประเด็นเรื่องของบอร์ดเจ็ดเสือกลาโหมและสภากลาโหมค่ะแต่เป้าใหญ่ที่สุดคือบอร์ดเจ็ดเสือกลาโหมที่ทำการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารชั้นนายพลบอร์ดเจ็ดเสือกลาโหมแล้วก็มีรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีช่วยกลาโหมปลัดกลาโหมผบ.ทหารสูงสุดผบ.ทบ.ผบ.ทร.และผบ.ทอ.ค่ะแน่นอนว่าตรงนี้เองนะถือเป็นกล่องดวงใจของกองทัพในการแต่งตั้งโยกย้ายเป็นมรดกจากยุคคมช.หลังรัฐประหาร 19 กันยาปี 49 ที่ไม่ให้การเมืองเข้ามาแทรกแซงค่ะแน่นอนว่าพรรคเพื่อไทยนะก็ได้มีการเขียนร่างขึ้นมาใหม่เรียกว่าร้อนแรงเลยทีเดียวโดยจะมีการเพิ่มตำแหน่งของปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเข้าไปในบอร์ดเจ็ดเสือกลาโหมขึ้นมาและเมื่อบอร์ดเจ็ดเสือกลาโหมที่กลายเป็นบอร์ด8เสือแล้วเนี่ยก็จะนำรายชื่อทั้งหมดนี้นะคะเข้าสู่ที่ประชุมครม.เพื่อทำการอนุมัตินำขึ้นทูลเกล้าต่อไปแต่หากครม.มีการท้วงติงชื่อใดก็จะส่งกลับให้คณะกรรมการนำกลับมาแก้และทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะซึ่งขั้นตอนก็จะแตกต่างจากขั้นตอนก่อนหน้านี้ที่บอร์ดเจ็ดเสือจะส่งให้นายกเพื่อนำขึ้นทูลเกล้าได้เลยแต่ในส่วนของพรรคเพื่อไทยก็จะมีครม.เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั่นเองและมีการเพิ่มปลัดสำนักนายกเข้ามาในบอร์ดเจ็ดเสือกลายเป็นบอร์ด8เสือด้วยนั่นเองค่ะแน่นอนว่าตรงนี้ก็ต้องรอดูว่าร่างที่ร้อนแรงดีกรีแบบนี้เนี่ยจะมีชะตากรรมเป็นอย่างไรแม้ว่าคุณประยุทธ์สิริพานิชจะถอนร่างออกไปแล้วนะคะหลังจากที่ทั้งคุณทักษิณชินวัตรและคุณแพทองธารก็ออกมาพูดตรงกันว่าร่างนี้ไม่ได้เป็นมติของพรรคนะคะและพรรคก็ไม่ได้มีมติจะใช้ร่างนี้มาแต่จุดนี้ก็สะท้อนว่าคุณทักษิณไม่ต้องการที่จะเผชิญหน้าหรือมีแรงสะเทือนกับกองทัพนั่นเองค่ะแต่อีกส่วนหนึ่งที่มีการพูดถึงนะคะนั่นก็คือสภากลาโหมซึ่งต้องแยกจากบอร์ดเจ็ดเสือกลาโหมนะคะสภากลาโหมเนี่ยจะมีหน้าที่ในการอนุมัติแล้วก็เห็นชอบเรื่องราวต่างๆหรือระเบียบต่างๆภายในกระทรวงกลาโหมค่ะซึ่งพรรคเพื่อไทยนะคะก็มีการเสนอเพิ่มเติมนะคะว่าก็จะเพิ่มให้มีปลัดกระทรวงการคลังนะคะแล้วก็อธิบดีกรมบัญชีกลางเนี่ยเข้ามาเป็นสมาชิกสภากลาโหมด้วยนั่นเองค่ะในส่วนของร่างคุณสุทินเนี่ยนะคะสภากลาโหมเนี่ยก็จะมีการเพิ่มบุคคลที่มาเป็นสมาชิกนะคะเพิ่มเติมนะคะซึ่งเป็นอำนาจของรัฐมนตรีกลาโหมที่จะเสนอให้ครม.เห็นชอบรายชื่อเดิมจาก3คนมาเป็น5คนนะคะอันนี้เนี่ยก็มีการแก้ไขเพิ่มเติมตรงนี้เข้ามานั่นเองค่ะแน่นอนว่าร่างของกระทรวงกลาโหมที่กำลังจะกลายเป็นร่างรัฐบาลแล้วก็ร่างของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็จะต้องมีการมาพูดคุยกันเพื่อพบกันครึ่งทางเกิดขึ้นโดยเฉพาะบอร์ดเจ็ดเสือกลาโหม และสภากลาโหมนั่นเองค่ะแต่ในส่วนของการเขียนสกัดกั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยก็ต้องรอดูว่าพรรคเพื่อไทยจะยอมแค่ไหนอย่างไรเพราะการเขียนสกัดกั้นรัฐประหารเนี่ยถือเป็นการแสดงจุดยืนทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยว่าพรรคเพื่อไทยไม่เห็นด้วยการปฏิวัติรัฐประหารแต่กลายเป็นว่ามีอดีตนายทหารก็มาท้วงติงว่าไม่อยากให้เขียนลงไปเพราะมีกฎหมายปกติที่จะกำกับตรงนี้อยู่แล้วแต่แน่นอนว่าคุณทักษิณเองนะคะให้สัมภาษณ์สื่อก็ได้มีการแง้มเล็กๆออกมานั่นก็คือคุณทักษิณบอกว่าไม่เห็นด้วยจะต้องไปแก้ตัวพรบใหญ่ขนาดนั้นแต่สามารถแก้ระเบียบได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณทักษิณได้แง้มออกมานั่นเองค่ะสถานการณ์ทางการเมืองนะคะยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะในแง่พรรคร่วมรัฐบาลในเวลานี้นอกจากพรรคภูมิใจไทยที่เป็นตำบลกระสุนตกแล้วนะคะยังมีพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะโดยเฉพาะคุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานในฐานะหัวหน้าพรรคนะคะที่เรียกได้ว่าในขณะนี้ก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นใต้น้ำในพรรคขึ้นมานะคะทำให้พรรครวมไทยสร้างชาติแบ่งเป็น2ก๊กด้วยกันในเวลานี้ค่ะแน่นอนว่าเสถียรภาพเก้าอี้หัวหน้าพรรคของคุณพีระพันธุ์ในเวลานี้ก็เรียกว่าถูกสั่นคลอนพอสมควรค่ะแต่ในเวลานี้ก็เรียกว่าพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะที่แบ่งเป็น2ขั้วนะคะก็ยังคงถูกยื้อและดึงสถานการณ์ไว้โดยอาศัยอานิสงส์ของลุงบางคนเอาไว้อยู่ในเวลานี้ค่ะเพื่อให้พรรครวมไทยสร้างชาติสามารถเดินต่อไปได้นะคะแต่ก็เรียกได้ว่าเกิดความเคลื่อนไหวสำคัญในช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะหลังจากมีการเปิดตัวพรรคโอกาสใหม่เกิดขึ้นมาค่ะเมื่อเราไปเช็คลิสต์นะคะก็จะพบว่ามีความเกี่ยวโยงกับ2ปลัดเกิดขึ้นนะคะคนแรกก็คือปลัดจิ่งฉัตรชัยพรหมเลิศนะคะอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยและปลัดตุ๋มจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะเพราะว่าที่มีการเชื่อมโยง2บุคคลนี้เกิดขึ้นมาจากกรรมการบริหารพรรคนะคะส่วนใหญ่แล้วนะคะก็เป็นอดีตผู้ว่าและเป็นบิ๊กข้าราชการกระทรวงทรัพยากรมาก่อนด้วยนั่นเองค่ะในจุดนี้เองเนี่ยนะคะก็มีการเชื่อมโยงว่าจะเป็นฐานที่มั่นใหม่สำหรับพรรครวมไทยสร้างชาติในอนาคตหรือไม่ค่ะซึ่งในช่วง 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเราก็จะเห็นสสหรือสมาชิกหรือแกนนำพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะพยายามที่จะถ่ายรูปแล้วก็พยายามที่จะออกมาสยบข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นภายในพรรครวมไทยสร้างชาติที่เกิดขึ้นมาในเวลานี้ค่ะแน่นอนว่าสถานการณ์ทั้งหมดนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่ชีวิตคุณทักษิณได้รับการติดปีกผ่านการตั้งรัฐบาลข้ามขั้วถือเป็นหลักประกันในการที่จะดำรงสถานะของตัวเองแล้วต้องแสดงพลังให้ฝั่งอนุรักษ์นิยมเห็นว่าตัวเองนั้นยังทำงานตอบโจทย์ได้นะคะรวมทั้งแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นในกองทัพโดยเฉพาะกองทัพบกนะคะที่ในเวลานี้นะคะก็มีเหตุการณ์ปรากฏการณ์ระหว่างเตรียมทหารแต่ละรุ่นที่เกิดขึ้นมาในขณะนี้รวมทั้งเหตุการณ์ระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างฝั่งการเมืองและกองทัพนะคะในการทำพรบกระทรวงกลาโหมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะและเหตุการณ์ในพรรครวมไทยสร้างชาติถือว่าเป็นบริบทการเมืองที่สำคัญอย่างยิ่งทั้งหมดนี้เป็นภาพที่สะท้อนว่าลุงบางคนยังคงไม่ไปไหนค่ะ
SPACEBAR Podcast